สวัสดีครับ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA NEWS และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดพิธีไหว้ครูพร้อมกับมอบวุฒิบัตร มอบประกาศนียบัตร มอบทุนการศึกษาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 และมอบทุนช่วยเหลือประจำปี 2566 มีผู้บริหารศิษย์เก่านักเรียนช่างที่สำเร็จการศึกษา และผู้ปกครองเข้าร่วมในพิธี
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและพิธีมอบวุฒิบัตรมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 พร้อมมอบทุนช่วยเหลือประจำปี 2566 สำหรับในปี 2565 มีนักเรียนช่างที่สำเร็จการศึกษาและบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานกฟภ.รวมทั้งหมด 57 คน ประกอบด้วยหลักสูตร 3 ปีฮอตไลน์จำนวน 56 คน หลักสูตรพิเศษ 1 ปีฮอตไลน์จำนวน 1 คน ส่วนการมอบทุนการศึกษาแบ่งเป็นระดับปริญญาตรีจำนวน 5 ทุน และมอบทุนช่วยเหลือนักเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ประจำปี 2566 จำนวน 16 ทุน ปัจจุบันโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้จัดการเรียนการสอนจำนวน 3 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตร 3 ปีฮอตไลน์ หลักสูตรพิเศษ 1 ปีฮอตไลน์ และหลักสูตรช่างเฉพาะทาง โดยสอนวิชาสามัญและวิชาช่างไฟฟ้า ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ วัตถุประสงค์เพื่อผลิตบุคลากรไปปฏิบัติงานด้านช่างฮอตไลน์และพนักงานช่างเฉพาะทางให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยมีนักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนช่างรวมทุกหลักสูตรจำนวน 3,458 คน ปัจจุบันมีนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในหลักสูตร 3 ปีฮอตไลน์ 164 คน และหลักสูตรพิเศษ 1 ปีฮอตไลน์จำนวน 40 คน หลักสูตรช่างเฉพาะทางจำนวน 111 คน โดยโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นสถาบันหนึ่งที่ได้รับความสนใจค่อนข้างสูง มีนักเรียนสมัครเข้าเพื่อเข้ารับการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาเป็นจำนวนมาก
พิธีไหว้ครูพร้อมกับมอบวุฒิบัตร มอบประกาศนียบัตร มอบทุนการศึกษา ถือเป็นพิธีที่โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถือปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะช่วยสร้างความภูมิใจให้กับนักเรียนช่างที่สำเร็จการศึกษาแล้ว ยังถือเป็นการช่วยเหลือเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนช่างที่ขาดแคลนทุนทรัพย์อีกด้วย ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีที่ทาง PEA NEWS สำหรับวันนี้ผมและชรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ